มันมันมันไม่ปกติอะไรเงี้ยด้วยอารมณ์ด้วยแล้วก็เหมือนเหมือนร่างกายผิดปกติอะไรเงี้ยค่ะจิตเรามันอ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะแบบโดนโดนโดนได้เพราะว่าด้วยด้วยความที่ครูบาอาจารย์ของหมอลำเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีครูมีมีอ้อมีอะไรอย่างเงี้ยของเขาอยู่แล้วแต่ถ้าเราไม่บอกกล่าวดีๆหรือไม่ออกดีๆมันก็ก็รู้สึกว่าไม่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 ดีเหมือนกันอะไรเงี้ยหนูก็เลยเชื่อว่าตรงนั้นน่ะน่าจะน่าจะย้อนมาหาตัวเอง
อ่ะพี่บอยพี่แอนวันนี้ผมมาชุบมาเปิดร้าน นาเวทซิเก้ ดี
ค่ะ
อีเป็นไงบ้าง
ก็ มาแสดงความยินดีพี่ตุ๊กกี้อ่ะก็เป็นพี่สาวคนหนึ่งที่ที่น่ารักวันแต่งงานเราก็ไป
เออ
ใช
ด้วยทั้ง่ทั้งที่มีงานแต่ก็ไปอยู่ในช่วงภาคกลางวันให้กำลังใจ
ตก
ครับ
เมื่อกี้ก็มีการแบบว่าแซวกันด้วย
จริงๆจริงๆพี่ตุ๊กกี้ก็คือแบบเอ่อแต่ก่อนคือเราติดตามผลงานเนาะแต่ว่าหนูก็ไม่ได้คิดว่าจะมาจะจะได้มีโอกาสพูดคุยกันแต่ว่าเอ่อในในช่วงที่เราทำคอนเสิร์ตเราก็ใช้ทีมดนตรีของพี่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยเอ่อพี่ก็เลยเข้ามาเข้ามาได้ดูแลพวกเราด้วยเหมือนกันแล้วก็เป็นพี่ชายที่น่ารักมากๆของเราเราก็เลยตั้งใจเพราะว่าจริงๆเราก็มีงานกันด้วยวันนี้แล้วก็เราก็เลยแบบว่าขอขอได้ไหมขอให้มาเล่นเปิดให้หน่อยอะไรเงี้ยคือจริงๆมันเป็นวันหยุดของทีมงานด้วยค่ะวันหยุดของทีมงานซึ่งเขาก็จะอยู่แบบอยู่ อยู่ต่างจังหวัดกันใช่ค่ะ
มาเปิดประสบการณ์ของเราทั้งคู่ยังไงบ้างกับการมาแบบบาร์โฮสอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยเที่ยว
ทีมงาน
ใช่ปกติเราก็ทำงานแต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าเออเราก็เหมือนเหมือนเราเคยเราเราเคยพอที่จะเห็นบ้างแต่ว่าเราก็มามาวันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นร้านของพี่สาวเราเองแล้วก็
เออ
ครับ
รู้สึกแบบเออมันก็ตื่นเต้นอยู่เหมือนกัน
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวต้องหาโอกาสมา
ค่ะ
แต่เจอเด็กฮูดพี่เจอเด็กฮูดนะเมื่อกี้ยังไงกับฮูด
งานดีมากหนูจะบอกว่าทุกคนจะต้องจะต้องลองมาสักครั้งหนึ่ง
นี่นี่คนข้างๆ
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้กำลังจะเดินกลับแล้วติดเบอร์ไปด้วย
เขามี เขามีเบอร์แล้ว
ค่ะ
เด็กฮูดก็คือ
โอ้ครับ
งานดีค่ะงานดี
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องหาโอกาสมาแต่แอนอรดีมาคนเดียวไม่ได้นะ
ใช่
ต้องมาคุย
ใช่
ต้องมาคู่
ถ้ามาก็คืออาจจะมามาด้วยกัน
เออสามีเรา
ฮะ โอ้ยหนูซื้อดื่มตลอดชีพค่ะ
ว้า ตีเป็นดื่มตีกี่แสนดื่มดี
โอ้ย ขนาดหนูแรกๆหนูก็หมดไปเยอะอยู่ค่ะ
โอ้
ไม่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 ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนตอนตอนแรกๆตอนแรกๆเหมือนเหมือนเขาเหมือนเขาจะให้เราได้ทุกอย่างนะแต่ตอน
มีบ้าง
เออ
นี้ของของเราเป็นของของเขาหมด
อ๋อ
ไม่มีอะไรเลยตอนนี้
ผัดกันเปย์
ด้วยกันด้วยกัน
ผัดกันเปย์หรือเปล่า
ครับ
อ่ะ เอาเรื่องอ่ะ
พี่แอนจ้าออกรายการมาแล้ว โดนทำของใส่หลายคนก็ตกใจอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้าง
จริงๆมันมันก็มีอยู่แล้วอะสิ่งสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะคะบางทีมันก็มันก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็เราก็สังเกตจากตัวเองเพราะว่า อืมมันมันมันไม่ปกติอะไรเงี้ยด้วยอารมณ์ด้วยแล้วก็เหมือนเหมือนร่างกายผิดปกติอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ได้มีโอกาสแบบไปไปหาหมอด้วยเหมือนกันไปหาหมอทั้งทางวิทยาศาสตร์แล้วก็ไปหาพระอาจารย์อะไรเงี้ยดูดูว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ สรุป อ่าเหมือนเหมือนตกใช่อารมณ์แล้วก็ตกเย็นมาก็เหมือนแบบจะมีไข้ใช่ แต่มันมันตัวลุมๆอะค่ะ
สมาธิอารมณ์อะไร
แล้วก็ต้องใช่ใช่ใช่
ก็จะ
บางทีมันควบคุมไม่ได้อะ
ก็จะ ตอนนั้นก็จะ คิดว่าเป็นโรคแพนิคหรือซึมเศร้า
อ่าอ่าใช่ใช่ประมาณนั้น
ไม่ใช่
ใช่แต่มันไม่ใช่
คือผมเป็นคนที่ต้องให้กำลังใจเขา บางบางครั้งเขาก็จะรู้สึกแบบว่ามันมันเหมือนเดิมไม่เหมือนเดิมอะเวลาไปทำงานงานแบบนี้เรามันต้องมีอารมณ์ต้องแบบ มัน entertain ใช่ไหมฮะถ้าถ้าอารมณ์ไม่ดีหรือหรือบางครั้งมันมีความรู้สึกกับ บางอย่างที่ปกติเราเราน่าจะมองผ่านได้ เราก็สามารถที่จะ ก็ไม่ใช่รองรับอารมณ์นะครับหมายหมายถึงว่าเราก็พยายามทำให้เขาสามารถไปทำงานได้แบบ happy อะไร
จริงๆเรารู้ตอนไหนว่าเราโดน
หนูมันมันก็ผิดปกติไงคะผิดปกติกับตัวเองอะไรเงี้ยแล้วก็ แล้วแล้วช่วงนั้นก็คือเหมือนเหมือนขอหัวหน้าวงออกมาพักแล้วอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเสียงมันไม่ไหวแบบอยู่ดีๆมันก็หายไปโดยที่มันไม่มีสาเหตุอะไรเงี้ยคือเราก็ไม่ได้กินของมันแต่ว่า เราดูแลตัวเองมาดีตลอดอะไรเงี้ยค่ะก็ก็เพราะว่าด้วยความที่เราใช้เสียงทุกวันนะใช่ไหมคะแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าแบบเหมือนเหมือนบางทีมันก็ใจมันก็จะเต้นสั่นๆแบบ อยู่อยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยเหมือนมันผิดปกติอะก็เลยค่ะก็เลยตัดสินใจแบบโทรหาพระอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ท่านก็เลยบอกว่าถ้างั้นมาอาบน้ำมนต์ไหมอะไรเงี้ยจริงๆวันนั้นอาบอาบไปน่าจะประมาณสองรอบค่อยค่อยรู้สึกดีขึ้น อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะใช่ค่ะ
แต่ได้ไปหาหมอปกติไหม
ใช่ หาหมอปกติไปค่ะไปส่องกล้องเลยไปส่องกล้องดูเส้นเสียงค่ะว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยหมอก็บอกว่าก็ไม่ได้เป็นอะไรมันก็
เสียงหาย
มันก็ เขาก็บอกว่ามันอักเสบปกติอะไรเงี้ยคือไม่ได้มีอะไรแบบแปลกไปมากกว่านั้นอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วพระอาจารย์เขาพระอาจารย์บอกว่าเราเป็นอะไร
เอ่อด้วยด้วยความที่มันอาจจะเป็น เอ่อทางทางทางนั้นอะเนาะเขาเขาก็จะบอกว่าถ้าถ้าในช่วงไหนที่ร่างกายหรือว่า จิตเรามันอ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะแบบโดนโดนโดนได้เพราะว่าคือด้วยความที่หนูหนูก็เคยมีประเด็นกับ หลายๆที่อะไรเงี้ยที่ผ่านมาบางทีด้วยความที่เราเป็นเด็กเราทำไม่ถูกอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อาจจะออกมาโดยที่เราไม่ได้มีการบอกกล่าวหรือว่าขอขมาก่อนหรืออะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ที่ที่ผ่านมาคือหนูแบบหนูออกมาจากวงหมอลำมันมันมันค่อนข้างหลายครั้งอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งซึ่งหนูก็หนูก็รู้สึกว่าด้วยด้วยความที่ครูบาอาจารย์ของหมอลำเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีครูมีมีอ้อมีอะไรอย่างเงี้ยของเขาอยู่แล้วแต่ถ้าเราไม่บอกกล่าวดีๆหรือไม่ออกดีๆมันก็ก็รู้สึกว่าไม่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 ดีเหมือนกันอะไรเงี้ยหนูก็เลยเชื่อว่าตรงนั้นน่ะน่าจะน่าจะย้อนมาหาตัวเองใช่ค่ะ
เอาร้องเลยก่อนทำยังไง
ก็หลังจากนั้นมาหนูก็ขอขมาพ่อกับแม่ก่อน อันดับแรกก็คือล้างเท้าท่านบ่อยๆอะไรเงี้ยขอขมาพ่อกับแม่แล้วก็ไหว้ท่านบ่อยๆแล้วก็พอหลังจากนั้นมาก็ตั้งปณิธานกับตัวเองว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราจะไปไหนคือเราก็จะจบด้วยดีนะขอดีๆอะไรเงี้ยค่ะไม่ว่าจะที่ที่ไหนก็ตามแต่แล้วก็ยิ่งมามาอยู่กับพี่บอยก็คือเขาก็จะพาหนูแบบ
สวด
สวดมนต์แล้วก็ขอขอขอขมาพ่อกับแม่อยู่บ่อยๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยไม่ไม่ไม่ค่อยมีเรื่องแบบนั้น ดีดีขึ้นค่ะดีขึ้นไม่ไม่ไม่มีเลย
แต่ว่าทุกวันนี้มันต้องมีของมีอะไรที่แบบว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้อง
เออมันของกันไหมอ่ะ
ต้องการของแล้วก็คนทำเข้าใส่
มันมันไม่มีหรอกใช่
ไม่ไม่ไม่มีปกติผมก็จะสวดมนต์เช้าถึงเย็นมันตามวิถีของของหมอลำที่ ได้เห็นด้านหลังเวทีนะครับก็จะมีห้องพระ เดินสายไปกับคาราวานหลังเวทีมันจะมีห้องพระ ทำทำรถตู้คอนเทนเนอร์เป็นห้องพระแล้วก็จะสวดมนต์เช้า ไหว้พระธรรมดา
ยังยังไงรู้สึกไงว่า
ไม่ไม่ไม่มีครับ
ยังไงรู้สึกไงว่าคนไม่ชอบเราหรือคนอิจฉาเราก็เลยทำของใส่เรา
หนูหนูไม่ได้คิดตรงนั้นค่ะแต่ว่าหนูหนูคิดว่าที่ผ่านมาหนูทำไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยคือหนูหนูทำไม่ถูกต้อง บางบางที่บางที่ออกมาบางวงออกมาโดยโดยด้วยความที่หนูเป็นเด็กอ่ะ
ออกจากวงโดยที่ไม่บอกกล่าว
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อะไรแบบ
ซึ่งซึ่งซึ่งอย่างทุกวันนี้ถ้าหนูได้มีโอกาสไปออกรายการไหนหนูก็จะพูดเสมอว่าอ่าถ้าถ้ารุ่นน้องที่เขาจะมาเป็นหมอลำหรือว่าจะจะอยู่ในวงการนี้หนูก็จะแนะนำทุกคนว่าอย่าอย่าทำเหมือนเราอะไรเงี้ยเพราะเราเคยมีประสบการณ์มาแล้วว่าเราทำไม่ถูกต้องนะอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
อยู่ไม่จบ
ใช่ใช่
ได้
แต่เราไม่ได้คิดว่าเพราะคนหมั่นไส้เราเขาเลยทำของใส่ไม่รู้
ไม่ไม่ไม่ค่ะ
อันนี้เกี่ยวกับคายอ้อหมอลำล้วนๆไหม
เออหนูว่า
ก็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 มีส่วน
ก็น่าจะมีส่วน
มีส่วน
มีส่วน
จริงๆแล้วหรือว่าพอเรามันนานแค่ไหน
อะไรนะคะ
เรานานแค่ไหนที่แบบเรา
อ๋อ มันก็จะเป็นช่วงอะค่ะพี่แบบเหมือนเหมือนเหมือนเราก็จะมารู้สึก
มันความรู้สึกความไม่สบายใจ
ตัวเอง ใช่ใช่
ทุกวันนี้
จริงๆหนูหนูว่ามี ค่ะ
ทุกวันนี้มันหายขาดไหมความรู้สึกนั้น
หาย หายขาดไหมมัน หนูว่าไม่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 มีเลยนะคะหลังๆมาเพราะว่า ด้วยด้วยความที่เราเราเราถือแบบพระคุณพ่อแม่ของเราด้วยมั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็เหมือนแบบขอพรอย่างของหนูหนูจะมีคำเป็นบานเท่าสิเอิญตีนสินบอก
ครับ
ก็จะมีชายผ้าถุงชายผ้าถุงของของคุณยายกับของคุณแม่คืออันนี้หนูจะพกติดตัวไว้ตลอดเพราะว่าอันนี้เราเราก็ถือว่าหรือหรือบางทีถ้ารู้สึกไม่สบายใจหรือเหมือนแบบ เฮ้ยมันจะมีอะไรหรือเปล่าบางบางทีอ่ะมีแฟนคลับเอาของกินมาให้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้วเออบางบางทีเราเผลออะไรเงี้ยเผลอแบบกินหรืออะไรเงี้ยบางทีถ้าไม่สบายใจก็จะเอาผ้าถุงมาคลุมก่อนสามรอบอะไรเงี้ยใช่ใช่อันนี้ก็คือเป็นความเชื่อค่ะ
ความความเชื่อวิมันมันเป็นวิธีแบบพ่อแม่ปู่ย่าตายายเรา
ใช่ใช่ค่ะ
แสดงว่าไหมคะว่าพวกแอนดังแล้วเขาก็เลยแบบว่าหมั่นไส้ก็เลยทำใส่อะไร
อิจฉากันอย่างเงี้ย
หนูไม่ไม่ได้คิดไปแนวนั้น
แสดงว่าแบบนี้ต่อไปรับของจากแฟนคลับก็ต้องระวังมาก
ก็ก็
เรื่อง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 นี้คือมันมันไม่มี มามานาน
ใช่นานแล้ว
เราเราไม่ได้ คือคือก่อนเนี่ยมันเป็นปกติเราก็ทำงานแล้วก็คุยรับของจากแฟนคลับ
อ่า
ครับอันนี้สิ่งที่แอนพูดบอกว่า
แต่ถามว่าทานไหมก็ก็ทานอยู่นะคะ
แอนแอนพูดเรื่องเรื่องโดนของหรือ
ใช่ อ่ะนานมานานมากแล้วใช่ค่ะ
เรื่องที่เราเล่าเนี่ยคือคือนานตั้งแต่ช่วงที่เขาเป็นหมอลำอยู่
ใช่ค่ะ
ช่วงที่เขาเป็นหมอลำที่เป็นลูกน้องวงอื่นอยู่ประมาณนี้
แต่ว่าตอนนี้มันก็มันเหมือนยุคสมัยมันเปลี่ยนไปทุกๆอย่าง
แต่ไม่เหมือนกันนะผมก็เคยโดนแต่โดนแบบเหมือนกับโดนทำให้ให้เรารัก
อ๋อ
ความรู้สึกของผมแต่แต่มันเป็นความเชื่อหรือรู้สึกไปเองไม่รู้แต่ว่าเราเราเป็นคนอีสานแล้วอยู่อยู่ในวิถีของหมอลำอ่ะมันมันจะรู้สึกแบบนั้นมันจะลมออกหูแล้วก็เหมือนกับกำหนดตัวเองไม่ได้ลมออกหูหน้าชาแล้วนอนไม่หลับอะไรประมาณนี้
แล้วก็คิดถึง
มันมันไม่ต้นบอกว่าทำทำให้เขาทำให้รักแอนอัดพ่อ
คนนี้หรือเปล่าทำให้รัก
ไม่ครับส
แอนอัดได้บอกนะ
สมัยเป็นเด็กสมัยเริ่ม เป็นดาวอายุสิบห้าสิบหกปี โดนเสน่ห์
เสน่ห์จริงๆนะมันมัน
แม่ก็จะพาไปไปเขาเรียกว่าอะไรอะครับ ที่บ้านเราก็จะมี ต้นกล้วยเครือกล้วยใช่ไหมฮะก็ไปลอด
อ๋อคือไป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 เดินเข้าไปข้างแบบข้าง
แต่แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วแหละครับไม่มีแล้ว
ใต้ต้น
อ่ะพี่แอน